เออนี่ต้องเจอสายฟ้าสายฟ้ามหาปลัยนี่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 เอาละใครจะอยู่ใครจะไปใครอยู่จะไปหนีก่อนเออโอเคสวัสดีครับพบกับช่อง Dongyokyub อีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาอยู่กับเกม Thetan Arena นะครับผมก็จะมารีวิวตัวละครตัวนี้ครับอ่าตัวนี้ Durass นะครับ Durass นี่จะเป็นตัวละคร class epic นะครับแล้วก็จะเป็นตัวละครในประเภท assassin นะครับอันนี้เวลาเขาเรียกว่าถ้าอ่าถ้ายิงการยิงของเขาอ่ะจะเป็นการยิงติดพิษแล้วก็ ulti ประจำตัวเขาก็จะเป็นสายฟ้ารอบๆตัวนะครับก็จะกินรัศมีวงกว้างเลยนะครับผมจุดเด่นของ Durass ก็คือว่าเขาคล่องตัวเขาเร็วเขาไวครับผมแล้วการโจมตีค่อนข้างแรงนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยแล้วกันนี่เล่นโหมดนี้ครับซูเปอร์สตาร์นะผม skill ที่ใช้เดี๋ยวผมจะใช้ Meteor Slam นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวกระโดดแล้วก็สามารถกระโดดโจมตีหรือกระโดดหลบก็ได้นะครับแล้วก็ Bullet Storm นะครับอันนี้ก็จะเป็นยิงกระสุนรัวๆครับเผื่อเอาไว้หลบหนีหรือโจมตีอย่างเงี้ยอันนี้ส่วนใหญ่ผมจะไว้ใช้หลบหนีสกัดคู่ต่อสู้นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยโหมดซูเปอร์สตาร์ครับผมโหมดซูเปอร์สตาร์นี่ครับก็จะเป็นการแย่งดาวกันนะผมใครครบห้าสิบดาวก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอจับคู่นะฮะอ่าจับคู่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวดูซิว่าจะเจอใครมั่งเนี่ยอ๋อจะมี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 ซามูไรมีมีเซิร์ฟตัวเร็วของเขามีตัวเร็วสามตัวนะของเราก็มีตัวเร็วก็มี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 เนี่ยมี Durass กับอ่ากับตัวสีม่วงๆเนี่ยครับผมไรดอนไรดอนอ่าเดี๋ยวต้องรอนะครับผมอันนี้ skill เก็บแล้วยังยังไม่มีเอ๊บอ๊บนี่ครับต้องชิงก่อนชิงก่อนชิงอ่าอ่าโอเคต้องจัดละต้องจัดละต้องจัดแล้วนี่อ่าแย่งดาวมาให้ได้ก่อนนะอ่ารอบแรกนะครับมันจะผุดมาแค่สองดาวรอบสองจะผุดสามสามดาวแล้วก็รอบที่สามฮะจะผุดออกมาห้าดาวครับผมใครครบห้าสิบดาวก็จะเป็นฝ่ายชนะครับก็เกมพลิกได้ครับเพราะว่าอ่าเพราะว่าอ่ารอบท้ายมันจะให้ดาวเยอะมากบางทีเก็บดาวรอบแรกๆได้เยอะไปพลาดตอนสุดท้ายเนี่ยเสร็จเลยฮะเนี่ยแต่ว่าตุนไว้ก็ดีครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปแย่งฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันจะได้ทำงานง่ายหน่อยอ่าโอเคสิบสองดาวอย่างน้อยๆก็ก็น่าจะมากกว่าเขาในรอบแรกนะฮะผมเก็บกล่องเอา skill ก่อนดีกว่าเก็บของเอา skill ก่อนถ้ามีไม่มี skill นี่รอบหลังๆนี่เสียเปรียบนะโอเคมานี่ทำอะไรเพื่อนกูฮะ <laughs> เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออเออนี่ต้องเจอสายฟ้าสายฟ้ามหาปลัยนี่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 เอาละใครจะอยู่ใครจะไปใครอยู่จะไปหนีก่อนเออโอเคมาเพื่อนเก็บดาวให้หน่อยนะครับ <laughs> โอ้ยนี่แหละครับมันจะลุ้นในช่วงเก็บดาวไอ้ตรงกลางนี่แหละมันจะมาแย่งกันชุลมุนเหลือเกินอ่าอย่างนี้ก็ได้เปรียบหน่อยฮะผมค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บเดี๋ยวต้องระวังด้วยฮะของเขาเนี่ยบางทีเหมือนว่าเอาตัวนี้เป็นเป็นตัวล่อแล้วก็ไอ้ข้างล่างขึ้นมามาสอยเราได้บางทีก็มีนะมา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 ดูซิดูซิโอ้โหนั่นเห็นไหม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 หนีหนีหนีเออโอ้ Meteor Slam ใส่ไปแล้วครับผมเอออ่าตาหน้าไอ้รอบแย่งดาวอีกตาหน้านี่ผมใช้ Meteor ไม่ได้นะแต่ยังเหลือสายฟ้าผมเก็บไว้มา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 นี่ความได้เปรียบก็อยู่ที่ฝั่งเราแล้วฮะก็เหลือแค่สิบดาวแต่ว่าต้องรอให้ดีๆเพราะบางทีพวกเนี่ยเรารอดาวอยู่เนี่ยโอ้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันมาสอยเราก่อนนี่อ่ะอือหือเห็นไหมงานเข้าเลยครับงานเข้าเลยเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วครับต้องไปแย่งดาวเขาให้ได้อีกห้าดวงเอ้ยอีกสิบดวงเท่านั้นไปไปมามามา รวมกลุ่มกันพี่น้องพี่น้องเพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันและอยากเป็นโอ้โหแล้วอยู่กับตัวไวด้วยนะเนี่ยแย่งดาวโคตรยากเลยโอ้โหเออเออเออมันมายังไงมันจะยังไงเนี่ยมันจะยังไงเนี่ยมาได้เว้ยอ่าเดี๋ยวผมก็ต้องเอาสกัดไว้ครับนะครับอ่าเออเรียบร้อยครับผมชนะแล้วครับนะครับ Durass ผมนี่ได้ เอ็ม วี พี ด้วยในคิวไปกี่ตัวเนี่ยคิวไปสี่ตายไปสองเก็บดาวซะเยอะโอเคครับผมเนี่ยประมาณนี้นะครับ Durass ครับก็เป็นอ่าตัวละคร epic ที่ค่อนข้างจะครบเครื่องครับใช้ได้ทุกด่านครับเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวโกงของน่าจะเป็นตัวตัวโกงของเกมนี้นะ <laughs> เพราะว่าบางทีตัวตัว legend บางทีสู้ตัว epic ตัวนี้ไม่ได้ครับผมอ่าครับก็วันนี้ก็คงจะพอสำหรับเท่านี้นะครับก็ถ้าผมมีตัวละครตัวใหม่ๆมายังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับยังไงฝากติดตามอ่ากดกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมช่อง Dongyokyub นะครับยังไงก็วันนี้สวัสดีนะครับผมอ่ะสวัสดีครับ